วันใช่ไหมคะอ้าว ไปดูค่ะเพลงพื้นบ้านวันนี้นักเรียนเคยศึกษาเรื่องเพลงพื้นบ้านไปแล้ว1 ชั่วโมงยังจำได้ไหม เพลงพื้นบ้าน คราวที่แล้วเราก็ร้องเพลงอะไรนะคะเพลงอะไร เพลงอะไรเอ่ย เพลงอะไรคะ เพลง อะไรจำได้ไหม ที่มีเกี่ยวเธอหน้าแม่เกี่ยวนี่แหละเพลงอะไรเอ่ย เพลงอะไรเอ่ย จำไม่ได้แล้วเพลงอะไรคะ เงียบ
เพลงเกี่ยวข้าว
เพลงเต้นกำ
รำเขียว
รำเขียวเต้นกำรำเขียวใช่ไหม ที่ร้องขึ้นต้นว่ายังไง
เกี่ยวเธอนะแม่เกี่ยว ชาเกี่ยวเธอนะแม่เกี่ยวอย่ามัวชะแงแลเลี้ยวเลี้ยวเกี่ยวจะเกี่ยวก้อยเอ่ย
ไปร้องเป็นเพลงไปแล้ว เป็นเพลงรำวงไปแล้ว เอ้ยก้อยเอ้ยอย่ามัวจะแง่แลเลี้ยวเดียวเขียวจะเกี่ยวก้อยเอ้ย รำกันเถิดเอ้ยเอ้ยมาแม่รำรำหรือรำแม่รำกินข้าวกินปลาอิ่มหนำมาเต้นกำรำเคียวกันเอ้ย ยังจำได้ไหม
จำได้
อ่ะ เพลงพื้นบ้านนอกจากเพลงเต้นกำรำเคียวแล้วเนี่ยนักเรียนเคยร้องไปแล้วเดี๋ยวในชั้นประถมศึกษาปีที่6นักเรียนก็ยัง จะต้องไปร้องอีกใช่ไหมคะคุณครูก็เลยไม่ให้ร้องแล้วคราวนี้ เพลงนี้เขาร้องกันตอนไหนคะ เมื่อก่อนเนี่ยเขาร้องกันในฤดู เก็บเกี่ยวใช่ไหมคะสมัยก่อนมีการลงแขกเกี่ยวข้าวการลงแขกเกี่ยวข้าวคือคนหลายๆคนไปช่วยกัน
เกี่ยว
เกี่ยวข้าวเอาแรงกันพอเสร็จจากข้าวในนาของบ้านนี้แล้ว
ก็ไปอีกบ้าน
อีกบ้านหนึ่งที่มาเคยมาช่วยอยู่ก็ทำไมคะ คนที่เป็นเจ้าของนาที่เพื่อนเขามาช่วยเกี่ยวแล้วก็ต้องไป ใช้แรง กับนา คนอื่นนะคะจากคนที่เขามาช่วยเนี่ย สมัยก่อนครูก็ยังเคยเห็นภาพอยู่ภาพนี้นะคะครูเกิดทันโชคดีนะคะ แก่แล้วว่างั้นเถอะ มีคนมาช่วยเกี่ยวข้าวพอถึงคราวที่คนที่เขามาช่วยต้องเกี่ยวข้าวเราก็ไปใช้แรงเขานะคะ เป็นการลงแขก หลายๆบ้านเนี่ยมาช่วยกันเกี่ยวข้าว นึกภาพออกไหมคะ
นึกออกค่ะ
นึกออกนะคะแล้วบ้านที่ คนที่ให้ เขาเรียกว่าลงแขกเกี่ยวข้าว ก็จะต้องทำอาหารหุงหาข้าวปลาเลี้ยง
ใช่แล้วก็มาเรียน
มาเลี้ยงนะคะ พอเสร็จจากบ้านนี้ถ้าวันนั้นยังไม่หมดวันแล้วนาบ้านนั้นเสร็จก่อนก็จะขยับไปบ้าน
อื่นที่ว่าเขากำลังเกี่ยว
อื่นบ้านอื่นๆที่เขามาช่วยนะคะก็เวียนกันไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทุกคนเขาเรียกว่า
ก็ลง
ลงแขกเกี่ยวข้าวระหว่างที่เกี่ยวข้าวก็จะมีอะไรคะ มีการร้องเพลงโต้ตอบกันระหว่าง ฝ่ายชายกับฝ่ายหญิงซึ่งเขาเรียกว่าพ่อเพลงแม่เพลงนะคะพ่อเพลงแม่เพลง มีการเชิญชวนกันออกมาร้องเป็นคู่ๆไปนะคะ การแต่งกายก็ทำไมคะ นักเรียนดูในภาพเห็นไหม ปัจจุบันนี้ก็คงไม่ค่อยมีแล้วเพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าคนไทยไม่ค่อยทำไร่ทำนากันแล้วใช่ไหม
ร้องเพลงก็ไม่ค่อยร้อง
นะ ที่เขา ร้องเพลงไปด้วย เกี่ยวข้าวไปด้วยเพราะอะไรนักเรียนทราบไหมคะ ทำให้เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานนะคะแล้ว
เกี่ยวใช้กับ
ได้ประโยชน์อีกนั่นก็คือได้ความอะไรคะ ความสามัคคี หายเหนื่อยจากการทำงานแล้วก็ได้ความสามัคคีทำงานไปด้วยสนุกสนานเพลิดเพลินไปด้วยผ่านไหม เพลงเต้นกำลำเคียวก็จะ เล่นกันแถบจังหวัด นครสวรรค์ แล้วก็มาทางภาคกลางนะคะ อยุธยาสุพรรณบุรี เพลงพื้นบ้านทบทวนความรู้เดิมนิดหนึ่งเพลงพื้นบ้านคืออะไร
เพลงพื้นบ้านจัดเป็นภูมิปัญญาด้านภาษาและวรรณกรรม
นักเรียนไม่ต้องบันทึกนะคะนักเรียนเคยบันทึกไปแล้ว เพลงพื้นบ้านเนี่ยก็เกิดจากการนำคำมาเรียบเรียง ตามลักษณะของเพลงพื้นบ้านแต่ละประเภท อาจจะมีสัมผัสคล้องจองไม่ได้บังคับตายตัวเหมือนอย่างกับกลอนโคลงฉันหรือว่ากาบนะคะ เนื่องจากเป็นคำหรือว่าเป็นเพลงที่ชาวบ้านเรียบเรียงเนี่ยฉันทลักษณ์ก็จะไม่ตายตัว เกิดจากภูมิปัญญาชาวบ้านที่คิดถ้อยคำ แล้วก็มาร้องโต้ตอบกันอย่างฉับพลันทันใดเลยนะคะเก่งไหมเก่งไหม เก่งหรือไม่เก่งเก่งพอฝ่ายชายร้องฝ่ายหญิงก็ทำไมโต้ตอบทันทีเพราะนั้นก็ถือว่าเป็นวรรณกรรม ที่เกิดจากภูมิปัญญาด้านภาษาของ ชาวบ้านโดยแท้จริงนะคะ นักเรียนเข้าใจคำว่าภูมิปัญญาไหม ภูมิปัญญาคืออะไรศึกษาไปแล้วจะบอกว่าความคิดได้ไหม ความคิดความรู้ในการคิดค้น สิ่งต่างๆขึ้นมาใช่ไหมคะ ในที่นี้เพลงพื้นบ้านคิดค้นอะไร ใช้ ภาษาในการเรียบเรียงเป็นเพลงขึ้นมานะคะโต้ตอบกันตามรูปแบบ จะบอกว่ารูปแบบก็ได้ก็มีนะคะมีรูปแบบไหมมีแต่ไม่ตายตัวเท่านั้นเองนะคะยกตัวอย่างเช่นเพลงพื้นบ้านเนี่ยมีตั้งหลายอะไร หลายเพลงมีหลายภาคด้วยใช่ไหมคะ อ้าวไปทบทวนความรู้เดิมเนี่ยเรา อ่านเลยค่ะอ่านเลยอ่านเลย
ของแต่ละท้องถิ่นที่นิยมร้องเล่นกันในโอกาสต่างๆของคนไทยในอดีตหากแบ่งตามถิ่นกำเนิดจะแบ่งได้4 ประเภท
เขาบอกว่าเพลงพื้นบ้านของแต่ละท้องถิ่นเนี่ยก็จะร้องกันในโอกาสต่างๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเพลงเมื่อสักครู่นี้ก็จะร้องในไหนคะ ในฤดูเก็บเกี่ยวใช่ไหมคะ ในอดีตเนี่ยเขาก็จะแบ่งเพลงพื้นบ้านตามถิ่นกำเนิดก็คือเพลงพื้นบ้านของท้องถิ่นทั้งแถบไหนก็จะจัดให้เป็นเพลงพื้นบ้านของ ท้องถิ่นนั้นยกตัวอย่างเช่นก็จะแบ่งเป็นกี่ภาค สี่ภาคนะคะสี่ภาคตามสภาพวิถีชีวิตเนี่ย สี่ประเภทด้วยกันนั่นก็คืออะไรคะ คืออะไรใครยังจำได้อยู่ อ้าวก้องเกียรติตอบ แบ่งเป็นสี่ประเภทยังจำได้อยู่ไหมคะนักเรียนศึกษาไปแล้ว1 ชั่วโมง เพลงพื้นบ้านมีอะไรบ้าง แบ่งตามถิ่นกำเนิดตามสภาพวิถีชีวิตของชาวบ้านเนี่ยแบ่งเป็น4ประเภทด้วยกัน หรือว่าแบ่งเป็น4ภาคด้วยกันคืออะไรบ้าง คืออะไรบ้างคะ ก็เหมือนกับภาษาถิ่นใช่ไหม มีอะไรบ้าง เหนือเอาไล่จากบนลงล่างเลยเหนือ เหนืออีสาน กลาง และใต้ใช่ไหมคะ4ภาคด้วยกัน ภาคเหนือมีอะไรบ้าง ใครจำได้ เร็ว ภาคเหนือภาคเหนือ
เพลง เพลงกล่อมเด็ก
ภาคเหนือภาคเหนือ
ภาคเหนือเพลงพื้นบ้าน
มี4ประเภทหรือว่า4ภาคด้วยกันก็คือ
เพลง
เพลงพื้นบ้านภาคกลางได้แก่เพลงชอยเพลงชอยเพลงเรือเพลงเกี่ยวข้าวภาคกลางก็จะเรียกว่าเกี่ยวข้าวแต่พอไปทางนครสวรรค์จะเรียกว่าเพลงเต้นกำ รำเคียวนะคะการร้องก็จะมีการประยุกต์ ปัจจุบันเนี่ยมีการประยุกต์ก็เลยมีจังหวะรำวงที่นักเรียนได้ยินนั่นแหละนะคะ เพลงฉ่อย คุณครูเคยอธิบายไปแล้วนะคะเพลงฉ่อยเนี่ย เป็นเพลงที่ ร้องแก้กันระหว่างชายกับหญิงที่เรียกว่าพ่อเพลงแม่เพลงนักเรียนเคยดู อะไรนะ ตลกหน้าม่านไหม เคยดูใครนะ คุณโย่งใช่ไหม ร้องเพลงฉ่อยร้องเพลงฉ่อย ตอนจบเนี่ยก็จะมี ลูกคู่ ร้องรับว่าอะไรนะ ชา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 อะไรนั่นน่ะเคยได้ยินไหมคะเนาะ เฮชาเฮชา ชาชา น้อยแม่ จำแม่นจำแม่นจำแม่นได้ เพลงเรือล่ะเพลงเรือก็เคยฟังแล้วเพลงเรือ เป็นเพลงพื้นบ้านของภาคกลางนะคะ ร้องกันในแถบจังหวัดที่มีอะไรคำว่าเพลงเรือเนี่ยต้องจังหวัดที่มีอะไรคะ มีการตั้งบ้านเรือนอยู่ริมแม่น้ำยกตัวอย่างเช่นจังหวัดสุพรรณบุรีมีแม่น้ำอะไรไหลผ่าน แม่น้ำอะไรไหลผ่านคะ สุพรรณบุรี แม่น้ำอะไร ชาวไทยเชื้อสายจีนอพยพมาเยอะมากเลยใช่ไหมคะ คนในแถบจังหวัดสุพรรณถือได้ว่าเป็นคนไทยเชื้อสายจีนนะคะ แม่น้ำอะไร
แม่น้ำท่าจีน
แม่น้ำท่าจีน จังหวัดอ่างทองจังหวัดอยุธยานะคะก็นิยมเล่นกันในหน้าน้ำเพลงเรือเนี่ย ประมาณเดือน 11 12 ก็คือประมาณเดือนตุลาถึงเดือนอะไรคะตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายนนะคะหรือในช่วงเทศกาลงานทอดผ้าป่าทอดกฐิน หรืองานลอยกระทงเมื่อก่อนเนี่ยน้ำเต็มฝั่งคลองก็จะมีการ ลอยเรือแล้วก็ร้องเพลงโต้ตอบกันระหว่างพ่อเพลงแม่เพลงนะคะ มีการใช้ฉิ่งและกรับประกอบจังหวะการร้องหากเล่นในเวลากลางคืนก็จะมีตะเกียงลาน ตะเกียงลานตะเกียงโป๊ะรู้จักไหม คนเรียกตะเกียงเจ้าพายุก็มีนะคะตั้งไว้กลางลำเรือด้วย บทร้องก็จะมีช่วงทำนองไพเราะร้องง่ายจังหวะ เนิบช้านะคะ ในบทหนึ่งเนี่ยก็ใช้กลอนลงสระเดียวกันที่เขาเรียกว่ากลอนหัวเดียวนักเรียนเคยได้ยินไหม ถ้าใช้สระไอก็จะลงท้ายด้วยสระไอหมดเลยนะคะท้ายวรรคก็จะลงท้ายด้วยสระไอ ถ้าเป็นลงท้ายด้วยสระอาก็จะลงท้ายด้วยสระอา ทั้งหมดเลยนะคะเขาเรียกว่ากลอนหัวเดียว จำนวนคำก็ไม่ตายตัว เพลงเรือเนี่ยจะมีลูกคู่ร้องรับว่าห้าให้ เคยได้ยินแล้ว เออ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  ห้าให้ พอห้าให้แล้วมีเชียบเชียบตามมาอีก เคยฟังหรือยัง เคยฟังแล้วเอาถ้างั้นคุณครูผ่านเลยนะคะ เมื่อลงเพลงลูกคู่จะรับยาวทวนซ้ำสองวรรคสุดท้ายโดยจะมีการร้องกระทุ้งให้เกิดความคลึกครื้นสนุกสนานเป็นระยะระยะนะคะเมื่อเรือทั้งสองฝ่ายเนี่ยมาพบกันพ่อเพลงก็จะเท่าเทียบเรือกับแม่เพลงเลยนะคะแล้วก็ร้อง ด้วยเพลงปลอบหรือว่าเพลงเกริ่นเป็นการทักทาย คล้ายๆกันกับเพลงพื้นบ้านอื่นๆนะคะแม่เพลงก็จะร้องโต้ตอบเนื้อหาของเพลงก็จะเป็นไปในทำนองอะไรคะพอเพลงแม่เพลงมาพบกันก็จะทำนองเกี้ยวพาราสีเหมือนอย่างเพลงพื้นบ้านอื่นๆ ต่อว่าต่อขานกันนะคะสลับกับการพูดคุยหยอกล้อกันอย่างสนุกสนานเคยดูลุงโย่งไหมล่ะ เคยดูลุงโย่งก็จะมองเห็นภาพนะคะ เวลา จะเล่นในขณะเรือจอดนิ่งๆนะคะพายเรือ ทวนน้ำหรือว่าลอยน้ำไปเนี่ยตามน้ำก็ได้จะแยกกัน ก็ร้องเพลงลา ตอนจะแยกกันก็ร้องเพลงลาตามธรรมเนียมนะคะหรือว่านัดหมายที่จะพบกันอีกฝ่ายชายก็จะพายเรือไปส่งฝ่ายหญิงที่บ้านนะคะเอาผ่านไหมผ่านไหม เอาผ่านคุณครูอธิบายให้ฟังเท่านี้พอคร่าวๆ
เพลงฉ่อย
เพลงฉ่อย เพลงเรือนะคะดูการแต่งกายดูการแต่งกาย ถ้าเพลงฉ่อยเนี่ยก็ต้องแถวจังหวัดปทุมธานี เพลงเรือก็สุพรรณบุรีอยุธยาอ่างทอง เห็นภาพนี้แล้วมีอะไรเนี่ย มีเครื่องดนตรี เพลงพื้นบ้านภาคเหนือก็ได้แก่ซอทำนองต่างๆเช่นทำนองปั่นฝ้ายทำนองพม่านะคะ อ่อนหวานเพลงทางเหนือเนี่ยจะถือว่าเป็นเพลงที่อ่อนหวานนะคะ เพลงพื้นบ้านภาคอีสานก็ได้แก่เพลงประกอบพิธีกรรมต่างๆนะคะ โคราชก็เป็นเพลงของภาคอีสานเหมือนกันหรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือเซิ้งต่างๆ มีเครื่องดนตรีประกอบด้วยใช่ไหมคะมีอะไรนะ รู้จัก แคนไหม
รู้จักค่ะ
รู้จักโปงลางไหม รู้จักเครื่องดนตรีทางภาคอีสานทุกอย่างใช่ไหมคะ ผ่านไหมคะ ผ่านประกอบพิธีต่างๆเช่นอะไรบ้าง
เส้นเซิร์ฟบ้างไฟ
เวลาเขาขอฝนเนี่ยเขาจะมีพิธีอะไร
แห่นางแมว
แห่นางแมวแห่อะไรอีก
แห่
แห่อะไรที่ใช้ เพลงพื้นบ้านประกอบ แห่บั้งไฟเคยได้ยินไหม บั้งไฟพญานาคนั่นแหละนะคะเอาผ่าน ทางใต้พอเห็นภาพนี้แล้วก็บอกได้เลยว่าเป็นเพลงพื้นบ้านภาคใต้นะคือเพลงบอกโนราหนังตะลุงและอื่นๆ ลิเกฮูลูเคยได้ยินไหม เคยได้ยินนะคะเป็นการแสดงพื้นบ้านด้วย คุณค่าของเพลงพื้นบ้านเพลงพื้นบ้านมีคุณค่าไหม มีคุณค่ายังไง มีคุณค่ายังไง ไปดูคุณค่ายกตัวอย่างเช่นคุณค่าทางด้านภาษานักเรียนเงยหน้าอ่านค่ะไม่ต้องบันทึกเลย เขาบอกว่า ร้อยเรียงอ่านเป็นเรียบเรียง เพลงพื้นบ้านเนี่ย ต้องใช้ศิลปะในการร้อยเรียงภาษา สรรหาคำ อย่างพิถีพิถันเลยนะคะแล้วก็ มีความไพเราะคล้องจองสละสลวยด้วยใช้ภาษาชาวบ้านนี่แหละไม่ได้ใช้ศัพท์แสงอะไรที่ต้องแปลความกันมากมาย ใช้ภาษาชาวบ้านถ่ายทอดกันโดยการร้องก็ถือว่าเป็นวรรณกรรม เลยถือว่าเป็นวรรณกรรม วรรณกรรมอะไรคะ วรรณกรรมที่ใช้ถ่ายทอดกันจากปากหนึ่งไปสู่อีกปากหนึ่งเขาเรียกว่าวรรณกรรม ลืม วรรณกรรมลืมวรรณกรรมอะไรคะ วรรณกรรมอะไรก้องเกียรติ เมื่อเช้าก็มีชั่วโมงที่แล้ว เรียกวรรณกรรมอะไรเหมือนกับบทร้องเล่นของเด็กไทย วรรณกรรมอะไร ถ่ายทอดจากปาก ต่อปาก จากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่ง เรียกวรรณกรรมอะไรนะคะ ช่างลืมง่ายเสียจริง วรรณกรรมอะไร มุกอะไรนะ อ้าวดีมากทางนี้ตอบได้ทางนี้ตอบได้ไหมอ้าวอีกรอบหนึ่ง มุทะเอาไป มุขปาทาปรบมือให้ตัวเองหน่อย กว่าจะได้ แต่ปัจจุบันก็มีการรวบรวมเอาไว้นะคะ มีเพลงพื้นบ้านหลายๆเพลงเนี่ยได้รวบรวมไว้ คุณครูเคยอ่านหนังสือของคุณอเนกนาวิกมูลนะคะท่านได้รวบรวมไว้แล้วก็ติดตามผลงานตั้งแต่ อยู่แถวถนนราชดำเนินนะคะที่ธนาคาร จัด กิจกรรมทุกวันศุกร์คุณครูก็ไปดูนะคะตามดูอยู่เพลงพื้นบ้านชอบ เข้าสายเลือดเลยนะคะเอาผ่านไหมผ่านไหม ผ่าน คุณค่าด้านสังคมเอาดู
เป็นกระจกส่องสะท้อนสภาพสังคมชนบทอย่างชัดเจน
มีคุณค่าด้านสังคมเพลงพื้นบ้านเนี่ยถือว่าเป็นกระจกส่องสะท้อนภาพสังคมชนบทอย่างชัดเจนคงไม่ต้อง อธิบายว่า สภาพวิถีชีวิตของคนในชนบทเป็นอย่างไรนิชกุล สภาพ ชนบทเป็นไงคะ สภาพวิถีชีวิตของคนในชนบทเป็นไง บอกเพลงพื้นบ้านเนี่ยสะท้อนภาพสังคมชนบทอย่างชัดเจน จากเพลงเมื่อสักครู่เนี้ยเพลง อะไรนะคะ โอ้ย สะท้อนภาพทุ่งหญ้ากว้าง <laughs> สถานที่อย่างเดียว ทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ อาชีพสะท้อนไหม คนในชนบทจากเพลงเมื่อสักครู่นี้สะท้อนอะไร เต้นกำรำเคียว ก็อาชีพทำไร่ทำนาคนชนบทอาจจะมีอาชีพ ทำการเกษตรใช่ไหมคะโดยเฉพาะการทำนาเนี่ยซึ่งสร้างรายได้เป็นอาชีพหลักของคนไทยในอดีตแต่ปัจจุบันเนี่ยคนไทยทำไมคะ ไม่อยากทำไร่ทำนาแล้วเพราะว่าอะไร ลำบากเหนื่อยหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินเพลงพื้นบ้านเหล่านี้ก็เลยชักจะเลือนหายไปนะคะ อะไรอีก สะท้อนสภาพ วิถีชีวิตด้านการประกอบอาชีพด้านอะไรอีก ความเป็นอยู่ การกินการอยู่การเกิดการตายมีไหมมีหมดเลยประเพณีต่างๆใช่หรือเปล่า ใช่ไหม เอาใช่ผ่านแสดงว่านักเรียนเริ่มเข้าใจแล้ว มาฝึกร้องเพลงกันบ้างดีกว่าเพลงนี้นักเรียนไปหาเนื้อได้ในโลกวรรณคดี .com นะคะ